รายการวันที่ สิบเจ็ด มกราคม บริษัทซัมซุงจำกัด นำสินค้าที่ซื้อไว้คือแอร์ซัมซุงจำนวนสองเครื่อง เครื่องละ สองหมื่นสองพัน บาท มาส่งพร้อมใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่ หนึ่งสี่สามแปด เข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กด Workflow เลือก Invoice สินค้า บี อาร์ บี ไอ กดซื้อเชื่อ โอเค <coughs> กดเพิ่ม เลขที่อ้างอิงใส่ หนึ่งสี่สามแปด วันที่ สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ยืนยัน รหัสผู้ขายใส่จุด Enter สั่งซื้อจากบริษัทซัมซุงจำกัด กดเลือก ซัมซุง ผลเอกสารใส่จุด Enter กดเลือก จากนั้นกด เอฟ สิบ กด เอฟ สิบ บันทึก กด No แล้วก็กดออกได้เลยค่ะ